สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง เอ็ม สีนวลแมวจรนะคะทุกคน หลากหลายเรื่องราวหลากหลายชีวิตนะคะ มีกินมีเที่ยวมีเลี้ยงแมวก็ว่ากันไปตามเรื่องนะคะทุกคน มีทุกอย่างในอยู่ในช่องเดียวของเอ็มนี้นะคะ วันนี้เอ็มจะมาทำเมนูขนมไทยๆค่ะทุกคนขนมโบราณเนาะข้าวเหนียวอุบค่ะ ทุกคนบ้านเอ็มเขาเรียกข้าวเหนียวอุบเนาะ ส่วนภาคกลางหรืออะไรเขาจะเรียกข้าวเหนียวสองดังใช่ไหมทุกคนเอ็มก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่บ้านเอ็มเขาเรียกข้าวเหนียวอุบข้าวเหนียวอุบทุกคน พอดีข้าวเหนียวเอ็มเหลือ วันนั้นเอ็มหุงแล้วก็ทานกับ หมูทอดพวกนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ส้มตำเนาะแล้วข้าวเหนียวมันเหลือ พอข้าวเหนียวมันเหลือปุ๊บเอ็มก็เข้าตู้เย็นค่ะทุกคนเข้าตู้เย็นไว้ แล้วเราก็มีน้ำกะทิอยู่แล้วทุกคนวันไหนเรานึกอยากกินเราก็ออกมานะ ออกมาแล้วเราก็ มาอุ่นน้ำกะทิให้มันร้อนทุกคนแล้วก็มูนข้าวเหนียวใหม่เนาะ มูนข้าวเหนียวใหม่ลงไปค่ะทุกคน เราก็ได้มาอีกหนึ่งเมนูโดยที่เราไม่ต้องทิ้งของนะคะทุกคน แต่ว่ายุคสมัยใหม่นี่เราก็ มาประยุกต์เนาะเพราะสมัยโบราณนี่เราลงในกระทะแล้วก็ใช้ใบตองทุกคนรองใบตองแล้วก็ ใส่ข้าวเหนียวลงไปแล้วก็ปิดแล้วก็พลิกซ้ายพลิกขวากลับไปกลับหน้ากลับหลังให้มันหอมใบตองให้มันเหลืองอร่ามให้สุกอยู่ในใบตองนะคะทุกคน แต่ว่ายุคสมัยใหม่เราหาใบตองไม่ได้เราได้มีกระทะมากระทะเรียบร้อนนะทุกคน ใช้ทำได้ทุกอย่างนะคะทุกคนเจียวทอดไข่ในกระทะเรียบร้อนไร้น้ำมัน ทำข้าวเหนียวสองดังทำขนมบ้าบินอะไรทำได้หมดนะคะยุคสมัยใหม่เนาะก็ว่ากันไปตามยุค แต่ถ้าได้ใบตองมันก็หอมเลยทุกคนเอ็มก็ชอบใบตองเนาะ ยังไงก็ยังชอบใบตองอยู่ทุกคนเพราะว่ามันทำอะไรมันหอมอ่ะ มันหอมจริงๆมันคือเอกลักษณ์ขนมไทยนะที่ห่อด้วยใบตองอะไรพวกนี้นะทุกคน เราก็กดให้มันแน่นนะทุกคนเนาะกดให้มันแน่น กดให้มันแน่นค่ะทุกคนแล้วเราก็ค่อยๆดูว่าเอ๊ะมันจะสุกหรือยังเนาะมันจะพลิกกลับด้านได้หรือยัง ถ้าพลิกกลับด้านไม่ได้เนี่ยเราไปยกปุ๊บเราจะรู้เลยว่ามันจะแตกค่ะทุกคน แต่ถ้าเราพลิกกลับด้านได้ก็คือมันไม่แตกนะทุกคนนั้นถือว่า เป็นสัญญาณบอกว่าข้าวเหนียวคุณจะสุกแล้วนะเตรียมตัวพลิกได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เราก็ใช้ไฟอ่อนๆเนาะ เพราะว่ามันจะได้เหลืองค่ะทุกคนแล้วก็กรอบนอกนุ่มในค่ะ กรอบนอกนุ่มในประมาณนั้นนะคะทุกคน เราก็รอเวลานะคะทุกคนคลิปนี้ก็อาจจะยาวสักนิดนะทุกคนนะเพราะว่า เอ็มก็ตั้งกล้องถ่ายเลยค่ะทุกคนถ่ายเลยเนาะ แล้วก็ค่อยๆเช็คดูทีละนิดทีละนิดค่ะทุกคน ถ้าไม่ได้เราก็กดลงไปใหม่เนาะทุกคนเนาะแต่ถ้าได้เมื่อไหร่มันก็จะล่อนขึ้นมาเลยทุกคนว่าเนี่ยสัญลักษณ์บอกว่าคุณเริ่มได้แล้วนะเริ่มกลับด้านได้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ สูตรทำข้าวเหนียวสองดังก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะทุกคนทุกคนก็ทำเป็นกันอยู่แล้วเนาะ น้ำกะทิเราก็ใช้หัวล้วนๆไม่ผสมน้ำนะคะทุกคนแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือนิดนึงแล้วก็เอามาเคี่ยวเคี่ยวให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะให้มันแข็งให้มันข้นประมาณนั้นเนาะ แล้วเราก็เอามามูนในข้าวเหนียวนะคะทุกคนแล้วก็มูนในข้าวเหนียวเราก็อย่าเพิ่งใส่น้ำกะทิลงไปเยอะนะคะทุกคนแล้วก็มูนไปเรื่อยๆให้ข้าวเหนียวมันเรียงตัวค่ะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเราก็พอมูนปุ๊บเราก็พักไว้เลยประมาณฝั่งละ15นาทีเนาะ15นาทีแล้วเราก็ค่อยมาพลิกด้าน พลิกด้านแล้วก็กลับไปกลับมาให้มันได้ ว่าเราต้องเช็คดูว่าเราต้องใส่น้ำกะทิลงไปอีกไหมทุกคนประมาณนั้นเนาะ แล้วก็พักไว้อีก15นาทีค่ะดูแล้วว่า ข้าวเหนียวเขาดูดซึมน้ำกะทิเข้าไปเต็มที่หรือยัง ถ้าเต็มที่แล้วเราก็เอาโอเคเอาออกมาลงในกระทะเทฟลอนได้ด้วยค่ะ ได้เลยประมาณนี้นะคะทุกคนอันนี้ก็เริ่มจะใกล้ได้แล้วเนาะเราก็เช็คไปทีละนิดว่ากันไปค่ะทุกคน แต่ต้องใจเย็นนะคะทุกคนทำขนมนี้ต้องใจเย็นค่ะนี่เริ่มแล้วค่ะทุกคนโอ้ว้าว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 ได้แล้วใช่ไหมทุกคนนี่มาลุ้นกับเอ็มเนาะทุกคน อีกสักแป๊บก็น่าจะได้แล้วล่ะเริ่มแล้วเริ่มที่จะไม่แยกจากกันแล้วนะคะทุกคน ง่ายนะทุกคนพูดถึงการทำข้าวเหนียวสองดังข้าวเหนียวอุบบ้านเอ็มเนาะมันไม่ใช่เรื่องยาก แต่ถ้าบ้านเอ็มนะคะทุกคนเราไม่ได้ใช้ข้าวเหนียวมูนนะคนบ้านๆที่เอ็มจำได้ที่แม่สอนให้ทำนะคะทุกคนว่า ถ้าเราจะทำข้าวเหนียวสองดังเนี่ยเราเอาข้าวเหนียวกับน้ำกะทิ ข้าวเหนียวกับน้ำกะทิลงไปผัดค่ะทุกคนลงไปผัดให้น้ำกะทิซึมเข้าไปในข้าวเหนียว โดยที่เราไม่ต้องนึ่งข้าวเหนียวนะคะทุกคน โดยที่เราไม่ต้องนึ่งข้าวเหนียวเราเอาลงไปผัดให้น้ำกะทิแห้งแล้วก็อย่าลืมหยอดเกลือไปสักนิดนะคะทุกคนให้น้ำกะทิแห้ง และซึมลงในข้าวเหนียวแล้วเราก็มาเอามาลงในกระทะรองด้วยใบตองแล้วก็ ใส่กระทะค่ะทุกคนแล้วก็ปิด มันจะเป็นข้าวเหนียวที่เรียกว่าบ้านๆชีวิตบ้านๆจริงๆก็คือข้าวเหนียวอุบทุกคนเพราะว่ามันกินแล้วมันจะได้รสชาติคำว่ากรุบกรับกรุบกรับเนาะนี่เห็นไหมคะทุกคนว่าเรากลับด้านได้แล้วเนาะซึ่งมันจะไม่แตกนะคะทุกคนเนี่ยคือมันเป็นสัญลักษณ์บอกว่าเอ้ยขนมคุณสุกแล้วนะคุณกลับได้แล้วนะ แต่ถ้าว่าเราไม่ถึงเวลาที่จะกลับได้นะคะทุกคนขนมมันจะแตกนะมันจะแตกมันจะไม่สวยเนาะ ประมาณนี้นะคะทุกคนแต่ว่าเอ็มได้ใช้ข้าวเหนียวที่ว่าหุงแล้วเนาะสำเร็จรูป มันก็จะเวลาเราเคี้ยวมันก็จะได้แบบว่าไม่ได้กรุบกรับนะแต่ถ้าเราได้เคี้ยวไปแล้วแล้วความรู้สึกว่ามันกรุบกรับกรุบกรับอ่ะมันจะฟินกว่านี้เยอะทุกคนแต่สมัยใหม่ก็ว่ากันไปเนาะทุกคนเนาะมันเอาความรวดเร็วแต่คนโบราณอ่ะเขาสอนมาให้เราทำแบบนั้นก็คือยังจำสูตรที่แม่ทำให้เราทานได้นะทุกคนว่า เอาน้ำกะทิใส่ลงไปนะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวลงไป แล้วก็กวนข้าวเหนียวไปเรื่อยๆแล้วค่อยโรยน้ำตาลค่อยโรยเกลือไปสักนิดนึง ให้มันออกความเค็มเนาะข้าวเหนียวสองดังถ้าออกความเค็มแล้วมันจะอร่อย แต่ไม่ใช่ว่าเค็มเยอะจนเกินไปนะคะทุกคนเอาเค็มนิดหน่อยให้มันแตะปลายลิ้นว่ารู้สึกว่าเรามีความเค็มเนาะ ส่วนใครชอบหวานแล้วก็ใส่น้ำตาลได้เต็มที่เนาะส่วนเอ็มไม่ชอบหวานเอ็มก็ไม่ได้เน้นน้ำตาลนะทุกคนเนาะ ไม่ได้เน้นน้ำตาลค่ะทุกคนนี่เรากลับด้านแล้วสีสวยไหมคะทุกคน นี่มาลุ้นกับเอ็มเนาะมาลุ้นกันใหญ่กันเลยใช่ไหมทุกคนว่าสีสันจะออกมายังไงหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมคะ แต่เอ็มว่ารอบหลังอ่ะเอ็มจะหาใบตองมาดีกว่าทุกคนเอ็มชอบกินใบตองมากกว่า ชอบกินใบตองทุกคนเพราะว่าถ้าเราเอามาลองแล้วมันจะหอมนะทุกคน หอมใบตองแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นเอกลักษณ์อะเอกลักษณ์ขนมไทยเนาะทุกคนนะถ้ามีใบตองแล้วรู้สึกว่าสวยงาม นี่ <coughs> เรากลับด้านเหลืองแล้วจ้าทุกคน นี่เลย ยังไงก็ ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเอ็มด้วยนะคะทุกๆคน เรามาลุ้นกันค่ะทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะทุกคนใกล้เสร็จแล้วเนาะ หนึ่งด้านผ่านไปแล้วค่ะทุกคน เราก็เริ่มที่จะพลิกโอ้ยยังไม่ได้นี่ยังไม่ได้เอาลองไปก่อนลองไปใหม่ลองไปใหม่ <laughs> ลองไปใหม่จ้า สีสันเหลืองอร่ามเลยค่ะทุกคนสีสันเหลืองอร่ามเลย มาลุ้นกันนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะทุกคนแค่รีวิวกันของที่เราเหลือโดยที่เราไม่ต้องทิ้งนะคะทุกคน ไม่ต้องทิ้งค่ะเราเก็บไว้ได้เนาะ ถ้าวันหนึ่งเราอยากกินขนมเอ๊ะเรามีข้าวเหนียวในตู้เย็นเรามีน้ำกะทิที่เราเคี่ยวไว้แล้วเนาะอะไรแบบนี้เราก็โอเคมาทำได้เลยทุกคนแป๊บเดียวเราก็ได้ทานแล้วเนาะ มานั่งจิบกาแฟแบบร้อนๆหรือกาแฟเย็นอะไรสักแก้วหรือชาเขียวเย็นสักแก้วอะไรก็ว่ากันไปนะคะทุกคนเพราะว่า ข้าวเหนียวกับพวกกาแฟพวกนี้มันเข้ากันนะคะทุกคนมันเข้ากันเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกคนที่มานั่งอดทนรอดูขนมของเอ็มนะคะทุกคน ไม่มีอะไรมากค่ะวันนี้แค่รีวิวขนมนะคะทุกคน <laughs> แค่ขนมสี่ชิ้นก็มาพูดให้เป็นเรื่องเป็นราวเนาะทุกคนเนาะ มันทำให้รู้นึกถึงอดีตที่แม่เคยทำให้เรากินนะว่าทำแบบไหนเรายังจำได้เนาะ แต่พอยุคสมัยใหม่เราก็มูนข้าวเหนียวไปซะเลย <laughs> แต่ถ้าให้ความอร่อยนะทุกคนต้องแบบว่าข้าวเหนียวเม็ดดีกว่าค่ะ ข้าวเหนียวที่ผัดลงไปในกระทะแล้วก็ ดิบๆหน่อยทุกคนแล้วพาไปอบละมันจะอร่อย โอเคนะคะทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอ็มด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเอ็มด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนว่าเอ็มจะมาลงคลิปอะไรแบบไหนของเอ็มคลิปเอ็มจะเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ ทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆด้วยนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ มาดูข้าวเหนียวกันต่อนะคะ สวัสดีจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า